มาข้อหนึ่ง เวลาเป็นไงล่ะ <laughs> เวลาสู่หนึ่งร้อย คือมีอิสรภาพดังด้านเวลา มีเวลาเหลือเฟือไง ไม่ตั้งกังวลว่าต้องไปทำงานไหมตื่นเช้าแปดโมงจะทำงานไหม หรือไงเฮ้ยวันนี้ขอหยุดหน่อยไม่ไปไหนอยู่แบบสบายๆเอออยากจะไปปฏิบัติธรรมอย่าไปจ็อกกิ้งอย่าไปเล่นอย่าไปว่ายน้ำอย่าไปทะเลอย่าไปไปไหนก็ไปไม่ต้องกังวลเรื่องงานไง ถ้ายังกังวลเรื่องงานอยู่นะยังต้องมาทำงานยังต้องมาออกไลฟ์สดออกมาสร้างตัวตนก็แสดงว่า ท่านไม่มีเวลา เรามีเวลาให้กับคนที่เรารักไหมพ่อแม่ไหมลูกไหมญาติเพื่อนหรือเพื่อนฝูงไหมมีเวลาให้เขาได้กี่ชั่วโมงในแต่ละวัน จริงไม่จริง นี่คือเวลาให้กับ คนที่อยู่คนที่เรารักอยู่รอบๆเราเนี่ยเราให้เวลาเขาได้เท่าไหร่เราเคยกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ปีหนึ่งกี่ครั้งเราเคยอยู่กับพ่อแม่ตลอดไหมอยู่สักวันละหนึ่งสองชั่วโมงได้ไหม นั่นคือเวลาของท่าน ท่านเคยอยู่กับคนที่ท่านรักคือคุณพ่อแม่ วันละหนึ่งชั่วโมงได้หรือไปกินข้าวกับท่านสักมื้อหนึ่งวันละมื้อก็ได้ มื้อเที่ยงก็ได้มื้อเย็นก็ได้ เอาทุกวันวันละมื้อเลย เหมือนพระองค์ท่านน่ะ ท่าน รู้ไหม ทุกมื้อเย็นท่านต้องไปอะไร ต้องกินข้าวกับคุณแม่ ทุกมื้อเย็นเลย อันนี้พูดภาษา บ้านๆแล้วกันเนาะ นะท่านต้องกินข้าวกับคุณแม่ทุกมื้อเย็นเลย เห็นยังนี่คือการมีเวลาเรื่องของอิสระทางการเวลาเป็นแบบนี้ เรามีเวลาให้กับตัวเองเวลาให้กับคนที่เรารักได้วันละกี่ชั่วโมง มันก็คือกำหนดที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละ เราแบ่งเวลานี้ ว่านะมาที่สามคือการมีสุขภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หมายว่า สุขภาพเราต้องแข็งแรง อายุตั้งแต่วันนี้ถึงหนึ่งร้อยเราต้องแข็งแรงไม่ต้องเป็นภาระให้กับใครๆสามารถจ็อกกิ้งวิ่งได้อายุแปดสิบ เก้าสิบก็ขับรถได้สบายสบายวิ่งได้ไปว่ายน้ำได้อะไรก็ได้หมด นั่นคือเราจะประคอง ร่างกายเราจากวันนี้ถึงร้อยปีได้อย่างไรเดี๋ยวนี้มีอาหารสุขภาพเยอะแยะหมดเลยดูแลทั้งปอดหัวใจตับไตลำไส้ตาผิวหนัง มนุษย์เราต่อไปมนุษย์ที่แก่ยาก มนุษย์ที่จะอายุยืน อายุนะต่อไปเพราะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอาหารโภชนาการ อาหารเสริมเดี๋ยวนี้โอ้โหออกมาอย่างเหมือนกับยาเลยจริงไม่จริงนี่สำคัญมากเลย ดูแลถึงระดับเซลล์อะอาหารเดี๋ยวนี้อาหารเสริมเดี๋ยวนี้สุดยอดมากนี่คือการพวกท่านที่เข้ามาในธุรกิจ คือความสุข มันต้องเกิดสามแท่งเงินเวลาสุขภาพ ขาดแท่งใดแท่งหนึ่งไม่ได้เลย แท่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ นะเอาแท่งนี้ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบหารด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่ก็ห้าสิบมีความสุขแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อท่านต้องการความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมีแท่งเงินร้อย มี financial freedom มี time freedom มี healthy ต้องครบหนึ่งร้อยท่านจะมีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในโปรแกรมสิบสอง นี่คือคนรวยมุ่งไปที่ เรื่องของความสุข เป็น happiness center สำคัญนี่คือ คนรวยมีโฟกัสอยู่ที่ความสุข แล้วเขาจะได้ทั้งหมดเลย หลายท่านนะเจ้าสัวหลายท่านเลย พอร่ำรวยสร้างฐานะมาตัวเองปั๊บ แน่ครูทิพย์ก็ดูแลระดับเซลล์และหลอดเลือดอาหารสุขภาพเยี่ยมนะฮะ คนรวยเลือกความสุข ต้องครบทั้งสามแท่ง เป็นกราฟชีวิตครบทั้งสามแท่ง มีเงินแต่ไม่มีเวลา สุขภาพ ไม่ได้ด้วย มันก็ได้แต่เงินรวยมีนะฮะมีเจ้าสัวที่รวยระดับเป็นหมื่นล้าน แต่ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง สุขภาพก็ย่ำแย่ นะแล้วความสุขมันไม่ได้ไง หลายท่านโอเคโอ้เงินได้เยอะมหาศาลเลยใช้ไปสักสิบชาติก็หมด เวลาก็โอ้โหเหลือเฟือ โอ้โหไปได้ทุกที่อ่ะไม่มีคือปลด ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องงานละมอบหมายให้ลูกน้องหมดแล้วแต่ ปรากฏว่าอยู่บนเตียง เออนอนรักษาตัวเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยเออเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ถามว่าเงินที่สะสมมากับเวลาที่เหลือ มันไม่มีประโยชน์ เพราะความสุขไม่ได้ไง เพราะขาดการ balance เรื่องของสามแท่งนี้ พวกคนต้องสร้างความสมดุลทั้งสามแท่งให้ได้ เยอะ ต้องให้มีมามาพร้อมๆกัน นะความสุขต้องพร้อมๆกันนี่คือ เป็น mindset วิธีคิดของคนรวยที่จะเป็นโปรแกรมสิบสองเอาบรรจุให้ท่านเนาะเดี๋ยวท่านซึมซับโปรแกรมนี้ไปนะสวัสดี